ว้าว ไปไหนวะเนี่ย
Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
We should drop there! Disregard last. Affirmative.
มีคน
I see movement.
คนตาม ใส่กระสุนกลางอากาศโอ้โหใส่ได้ด้วย เป็นจุดแล้วกันน่าจะไม่มีคนหรอก ไม่มีจริงๆ ของ มาได้โปรด โอเค
Your primary objective is to kill them all.
กระสุนเอาหน้ามาละ โอเคไม่มีแล้ว คงไม่มีใครมา รถอีกโอ้มันคงเป็นไอ้ที่อยู่บนหลังคาแน่เลย
Enemy dropping into the AO.
I see movement.
เปิด
I see movement.
ไม่ระเบิดมือเหรอเก็บมาก่อนก็ดี อ้า ใครมาอยู่บนหลังคา เอ้ามันยังไม่ไปเหรอ
Gas is closing in.
ผมสล็อตออกมา จังหวะนี้ได้หมด หาเกาะก่อน ปืนเดิมอีกแล้วกระสุนมา
Moving here.
เดี๋ยวเนี่ยสโมกไม่เอา
Enemy UAV overhead.
เสียงเพื่อน ตกใจหมด ใช่
I see movement.
ใจนะโว้ เอาเศษปืนเพื่อน ตรงนั้นเหรอ ไปสิครับถ้าอยู่ตรงนี้เฮ้ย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 โดนโดนโดน
Taking fire!
เฮือมันอยู่บนหลังคาโดน โอ้
I see movement.
โคตร บันเถิดบรรลัยเลย เพื่อนเอามันเพื่อนเอามันเพื่อน ยิงเพื่อนกูเหรอ ยิงเพื่อนกูเหรอ แล้วไอ้ตัวข้างหลังอีก ไอ้ เวรเอ้ย แล้ว โอเค
This is the Gulag. Survive and you can redeploy.
เพื่อน เพื่อนเราลงก่อน เอามัน เพื่อนเอามันเพื่อน
Time for a bit of argy-bargy. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads.
มันก็ตายแล้ว เพื่อน เอาตาย เลยดีกว่า
So is a well-placed stone.
ต่อไปก็ตายเราละ ชาตินี้จะเห็นกันไหมเนี่ยเอาเขาอีกคนนึงไปไหน อ๋อไปนู้น ยังไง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  เอ้า สายนี่ดัก ซ่อนต่างหาก
Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over.
ตาเราละ มาดิ
Time to earn your freedom, son.
มาดิ ไม่โดน
You got roughed up in there. We're bringing you home.
ไม่ดูดีกว่า
Your team can still buy you back if they have the cash.
82มันน่าจะดีขึ้นนะ ตาเรา คงไม่มีใครนะ ไม่มีนะ ขออย่าให้มีเถอะ
Eliminate all targets in the AO.
จูน เอา เอา เอาใส่เกาะดิใส่เกาะ เอาใส่เกาะ มันช่างวังเวง เสียงเพลงประกอบแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่มัน ฟินเหรอโอ้โห มีใครห้อยทำไมตรงนั้น โอ้ sniper สวยดิ โอ้ อะไร ดูข้อมือตัวเองทำไม ดูทำไม มีไว้ทำเพื่ออะไร เฮ้ย นั่นศพใครวะน่ะ สองศพ สองศพใช่ศพคนเปล่าวะ มันคงไม่ใช่ศพนะ คงไม่ใช่หรอกนะ รู้สึกแปลกๆฟาร์มข้างหน้า รู้สึกแปลกๆไม่ชอบมาพากล เหมือนจะมีอะไร อยู่ในนั้น ไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ยกระสุน อ๋อไม่ใช่ศพมันเป็นซากงัวตายนี่เอง โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย โอ้โห เกมมันก็ช่างสรรหาคิดเนาะ มีลูกบอลเฮ้ย what
You've got gas moving in.
ลูกบอล เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเตะได้ เอ้าเตะไม่ได้แต่ลูกกระสุนยิงได้ ไม่แตกด้วยโอ้โห เป็นไปตามกฎฟิสิกส์ ไม่แตกลูกบอลมึงทำมาจากอะไรวะเนี่ย ไบเวเนียมเหรอ น่าจะทำมาจากไบเวเนียมอะยิงไม่เข้าขนาดนี้ ด้านไหนมันดีกว่ากันวะ อะไรเนี่ย ไหน โอ้นี่เป็นกล้องอินฟราเรด เอานี้ดีกว่า อะไรเพื่อน mark อะไร โอ้โหเพื่อนไปสักไกลเลยไม่รอเลย เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะ ไอ้กองอีกแล้ว ผมมีของดี อุ้ยหน้ากากกันแก๊สสวย
Be advised, there's an enemy team hunting you.
What the
Friendly UAV overhead.
fuck โอ้โหอะไรยิงระเบิดไปเนี่ย ไม่ระเบิด เดินเดินเพื่อนรอได้เพื่อนเพื่อนอยู่สักไกลเลย อ่ะ โดนอะไร
Moving here.
โอ้โหเลือดอีก โอ้ไม่ยุ่ง
Contract time expired.
มันอาจจะมีเชื้อโควิด
We lost the target.
-19 ก็ได้ใครจะไปรู้ โอ้ชื่อมันไม่มีอะไรจะตั้ง FBGG Black Hood หรอ Black Hood โอ้โหชื่อ
Target right here.
มาร์กอะไร ไม่เห็นจะ โอ้รถโป้ง1 เมตรอ้าวโดนเฉย หรือโดนรถ เฮ้ยถ้าโดนรถมันต้องอันนั้นขึ้นนี่ฟันเฟืองขึ้น เฮ้ยเฮ้ยขอเพื่อน ดีเพื่อนโอ้โหแล้วมึงไปชนใครมาเนี่ยอ้าวไม่ให้ครับ เฮ้ยมีรถมาในแผนที่เฮ้ยโอ้โหแล้วมันมา ยิงมันดิมันดิ เออก่อแตกก่อแตกก่อแตกเข้าดิเข้าดิ เออ sniper sniper ทางซ้าย เออ หลบก่อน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  เดินดิ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย ไอ้บันเจิดบันไทยจริง กูตายอีกแล้ว เข้า คุกอีกแล้ว
This is the Gulag.
คุก เดิม
Survive and you can redeploy.
เหมือนเดิม ไม่น่าห้าวเลยตู
Get ready to fight. You're next.
ขี้เราไม่ล้าง
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
ปืนเฮียอะไรเนี่ย อ๋อ
But if you lose, you're done.
น่าจะเป็น พวกลูกซอง
Sort them out or capture the objective.
ฟังเสียง ทางนี้
Oh,
เป็นไงล่ะ
Their ass. Stand by for redeployment.
อย่ามาห้าวกับพี่ไอ้น้อง
Your teammate has entered the earns them redeployment.
จำได้ กูไม่ไปตรงนั้นละ
Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment.
เพื่อนยิงกันเพื่อนเรา จำไปที่
We got an enemy juggernaut. Arm up.
มันก็น่าสนอะไรวะน่ะกูไลแอดเหรอ เฮ้ยกูไลแอดลง ว้าว ก็น่าสนนะแต่ คงไม่รอดเลยเฮ้ย เมื่อกี้อะไรผ่านเมื่อกี้อะไรผ่านกระสุน กระสุน sniper sniper วิ่งวิ่งวิ่ง ไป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 เฮ้ย sniper ซ่อนกูอยู่
Your teammate's done in. They're returning to base.
เอาปืน เอาปืน เมื่อกี้ถูกแล้วนี่ ปืนเหี้ยอะไร
Be advised, your teammate got their ass kicked.
sniper เนี่ย
If they survive, they can redeploy.
เฮ้ยเกาะสวยอะไรเนี่ย C4
Gas is moving.
สมมติไม่เอาที่ชุบนี้ดีกว่า นะ
Your teammate got a proper sorting.
โอ้โห 53 คน
We're sending them home.
จะรอดไหมเนี่ย
There's an aid station here.
วันนี้
Your team is KIA. It's up to you now.
เดินไปแล้วกัน โอ้ซ่อมได้เนี่ยน่าจะซ่อมได้ซ่อมได้ก็ บาละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ออกดิออกไง
There's an aid station here.
เอ้า อ๋อกดออกตรงนี้ ให้ใส่รหัสด้วย บ้านหาอะไรวะเนี่ย มันคงมีของดีๆข้างในใช่ไหม ของส้มก็ช่างมาเถอะเราไม่เกี่ยว โว้ว ตรงนี้มันน่าจะมีตังค์นะ
Enemy UAV overhead.
น่าจะซื้อปืน รีบขึ้นไปดีกว่า
There's an aid station here.
อะไรเพื่อนมาร์กอะไร ใจเย็นตังค์ไม่พอ คงไม่มีใครอยู่ในนี้หรอกนะ เอาเฮ้ยตังค์800ขาดอีก 1,700เพื่อนอดทนรอแป๊บหนึ่ง น่าจะชาติหน้ามั้งถึงจะซื้อได้ ตังก็หายากยาก อีก500เฮ้ย อะไรเนี่ย BGH4 คืออะไร ไม่รู้ ลองเข้าไปดีกว่า มันน่าจะปลอดภัย เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆ
There's an aid station here.
เห็นอะไรแวบๆ
You've got gas inbound. Safe zone relocate.
มันมีคนอยู่ในนี้แหละ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้โห นั่นไง นั่นไง เออเฮือเฮือวิ่งสิ วิ่งสิ เอาดิ ไอ้เชี่ยก็ว่าอยู่
Learn from the loss. Failure's a proper teacher.
มันต้องมีคนว่าละ
Taking fire!
ตายอย่างเครียด